สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เป็นหน่วยงานของรัฐในหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับโอกาสอันดีจากสสส ที่สนับสนุนโครงการในกิจกรรมของบุคลากร เป็นข้าราชการสำนักงานนะครับพนักงานหรือว่าลูกจ้างนะครับที่ทำงานอยู่ในการดูแลสุขภาพ สุขภาพในที่นี้ก็คือทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะซึ่งเราได้มีรับความร่วมมือมาตั้งแต่ปีพศ 2565 เป็นต้นมาครับได้มีการสนับสนุนโครงการในด้านต่างๆ ให้ความรู้โรค NCD ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ เราจะต้องดูแลสุขภาพของบุคลากรสสส ได้วิเคราะห์นะครับในการดำเนินการจะป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากสุขภาพ ให้มีโครงการให้ความรู้นะครับกับบุคลากรของสำนักงานในโรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นเฝ้าระวังและก็ติดตามโดยได้จัดกิจกรรมไม่ว่าการออกกำลังกาย การให้ความรู้เกี่ยวกับโรคการตรวจสุขภาพในเบื้องต้นนะครับ ได้จัดทำองค์ความรู้ในฐานข้อมูลเป็นกลุ่มของข้าราชการที่เป็นผู้ป่วยที่จะต้องเฝ้าติดตาม กลุ่มข้าราชการที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆ และก็กลุ่มข้าราชการที่มีความปกตินะครับ ยังมีความเพียบพร้อมในร่างกายที่จะต้องได้รับการดูแลทั้ง 3 กลุ่มครับ ทั้ง 3 กลุ่มนะทางสสได้จัดเป็นฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ เป็นการกลุ่มข้อมูลของบุคลากร จาก 3 กลุ่มในฐานข้อมูลเราก็ได้มาออกแบบ โดยจัดทำ Line Official Account ได้แก่ Line OA EAP Parliament และ Line OA Parliament Health หรือเรียกย่อๆว่าหมอสภา มีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกให้บุคลากร สามารถเข้าถึงข้อมูลด้านสุขภาพของตนเองได้ และก็เฝ้าระวังติดตามโรคที่จะเกิดขึ้น เรามีแนวคิดเรื่องการสร้างองค์กรแห่งความสุข การได้สร้างองค์กรแห่งความสุข ให้ประสบความสำเร็จได้ยั่งยืนนั้น ต้องเริ่มจากคนในองค์กร เราพัฒนาบุคลากรภายใต้กรอบ Happy Age คือ 1 ด้านการพัฒนาบุคลากร สำนักงานได้พัฒนาบุคลากรให้เป็นแกนนำในการสร้างเสริมสุขภาพ โดยได้อบรมนักสร้างสุของค์กรจำนวน 292 คน มีการจัดอบรมและให้ความรู้ด้านการสร้างเสริมสุขภาพ เกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคอ้วน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ได้จัดกิจกรรมทางกายเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สุขภาพ แอโรบิก ลีลาศ โยคะวอลเลย์บอล และฟุตซอล รวมถึงการให้คำปรึกษาการปฐมพยาบาลทางใจ หรือห้องให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต 2. ในด้านวิชาการได้จัดทำงานวิจัย วัดระดับความสุขของบุคลากรสำนักงาน การถอดบทเรียนองค์กรสุขภาวะ การประเมินผลโครงการ แผนสร้างเสริมความผาสุกและความผูกพันของสำนักงาน และคู่มือสุขภาพที่เหมาะสมสำหรับบุคลากรในวงการรัฐสภา 3. ด้านนวัตกรรม มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลสุขภาพบุคคลในวงการรัฐสภาหรือ Line OA ได้แก่ Line EAP Parliament และ Line หมอสภา และสุดท้ายในด้านที่ 4 เป็นการประชาสัมพันธ์และสื่อสารงานด้านสุขภาพ ได้จัดทำ Facebook ชื่อโครงการรัฐสภาร่วมใจ รวมพลังสร้างสุข กลุ่ม LINE ชื่อโครงการรัฐสภาร่วมใจ รวมพลังสร้างสุข ทั้งหมดเป็นโครงการที่เราได้ดำเนินการผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นถ้าสำนักงานได้รับโอกาสที่ดีอย่างต่อเนื่อง เราก็จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในการดำเนินการต่างๆ เพื่อยุทธศาสตร์ที่จะให้การปฏิบัติงานของบุคลากรของสำนักงานเนี่ยมีความเพียบพร้อม ถ้าหน่วยงานไหนมีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกับสสสก็คิดว่าสามารถจะนำไปต่อยอดและเป็นประโยชน์แก่หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐ หรือแม้แต่ภาคเอกชนครับ เราสามารถจะถอดบทเรียนจากการเรียนรู้ที่ให้บุคลากรมีความเข้มแข็ง และมีความแข็งแรงอย่างต่อเนื่องได้นะครับ ท้ายสุดนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการทำงานมีสุขภาพที่แข็งแรงขอขอบคุณครับ